ตำหลวงพระบางกุ้งสดยั่วๆจ้า เส้นมะฮุงกรอบคัก สบายดีพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแบบเมนูพี่น้องฟังเล่าค่ะนั่นก็คือตำหลวงพระบางกุ้งสดนั่นเองค่ะตำหลวงพระบางต่างจากตำบักฮุงบ้านเฮาแบบใดนี่เลยจ้าก็คือเส้นบักฮุงของเจ้าเนาะก็สิเป็นเส้นใหญ่ๆเงี้ยวๆแปะๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของอ่ารสชาตินะคะนอกจากการใส่ปลาร้าแล้วเพิ่นก็สิใส่กะปิพร้อมค่ะมื้อนี้ก็สิมีกุ้งสดพร้อมนะคะพี่น้องค่ะมาพร้อมกับผักสดแบบแซ่บๆยั่วๆค่ะผักสดก็สิมีเป็นผักบุ้งหน้าเนาะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักสลัดนะคะอ่าคลิปนี้อาจจะมีเสียงไกลนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะก็คือแบบ เป็น feel แบบอีสานบ้านเฮาเนาะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเฮามาเริ่มกินกันได้เลยจ้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะเส้นบักฮุงแบบใหญ่ๆยาวๆค่ะ หืม แซ่บ เส้นบักฮุงกรอบค่ะค่ะ หืม หืม สำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูตามคำเรียกร้องนะคะ ไอไปอ่านเมนเห็นเมนหนึ่งเพิ่นบอกว่า พี่ไอตำหลวงพระบางให้เบิ่งแน่จ้า ก็เลยได้จัดให้ตามคำขอเนาะอืม อืม เส้นบักหุ่งกรอบค่ะค่ะ ขออนุญาตใส่ตะเกียบเนาะอืมเพราะมันเส้นยาวไหม นี่กุ้งสด กุ้งสดครับ นมเด้ง สำหรับผักบุ้งหน้าคันผู้ใดสิกินกะให้ล้างดีๆนะเด้อจ้าเพราะว่า แม่ค้าบางคนมันอาจจะเก็บมาจากธรรมชาติ ที่เพิ่นบ่ได้ปลูกขายเนาะมันก็อาจจะบ่สะอาดปานใดเนาะ อืม เส้นบักหุ่งแหมคือกรอบค่ะกรอบแน่แท้ครับพี่น้องคะ ปกติคลิปนี้ไอ้ว่าสิไปถ่ายอยู่นอกสถานที่ เป็นแบบ ทงนงทงหน้ามีเสียงเขียดห้องอ้อแอะอ้อแอะอ้อแอะจังซี่ แต่ว่ามันฝนตกค่ะช่วงนี้ก็ฝนตกทุกมื้อเลย อืม ใส่ตะเกียบมันบ่คัก ใส่มือเลยค่ะ กุ้งสดอืม สำหรับเส้นบักฮุงนะคะก็คือแบบว่าเอามีดสองคม ถากยาวๆเลยค่ะกดลงแบบ น้ำลงน้ำหนักนิดนึงแล้วก็ ถากยาวๆมันก็สิได้เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ อืม อืม แซ่บเผ็ด ใส่บักพริกหลายไปหน่อยค่ะ อุ้ยลองไปตำกินเบิ่งเด้อค่ะ เส้นบักหุ่งกรอบกรอบ ตำหลายคักค่ะกินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ โอ้ย ใส่บักเขือเคี่ยหน่อยพร้อม อืม บักเขือเคี่ยหน่อยบางบ้าน เพิ่นก็สิเอิ้นว่าบักเขือส้มจังซี่บ่หึ แต่บ้านไอเอิ้นว่าบักเขือบักเขือเคี่ยน้อยเนาะ มีทั้งเสียงไก่ทั้งเสียงนก ธรรมชาติสร้างมากค่ะ อืม สดน้ำ อืม น้ำกะปิค่ะ นัวค่ะ ใส่กุ้งหลายค่ะค่ะ ใส่กุ้งโลนึงแบบยั่วๆเลยค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องค่ะ กรอบดีดี เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเมนูนี้ขายอยู่ร้านอยู่ดอกค่ะ สิมีคนซื้อบ่ฮึ เส้นมันใหญ่เนาะ กุ้งสด จุ่มน้ำปลาร้า กินกับผักบุ้งหน้าแซ่บๆค่ะ เส้นกรอบคัก อันนี้ก็คือตำใส่ใบเลื่อยพร้อมนะคะ ตำใส่ผักชีใบเลื่อยพร้อมค่ะ ปาดเบิ่งเส้นบักหุ่งนะคะ ตำบักหุ่งของพี่น้องชาวลาวนี่คือ ยังถือว่ากินได้ค่ะ แต่ตำบักหุ่งของพม่าเห็นในคลิป ใส่ฮอดอันน้ำแข็ง ใส่ฮอดซอสบ่ ใส่ฮอดซอสหอยนางรมแหมพี่น้องค่ะ กินน้ำบ่เป็นเด้อค่ะแบบ อืม กุ้งลายแห้ง แซ่บคัก สำหรับผู้ใดอยากให้ไอเฮ็ด คลิปกินเมนูอีหยังก็สามารถคอมเมนต์ได้เด้อแต่ส่วนมากไอก็ถนัดเมนูที่แบบว่า นี่แหละ ตำบักหุ่งบักหอยนี่แหละ ย่ำเยิ่มไปยังสิล่ะค่ะแซ่บๆ ถ้าเมนูพวกแบบ อาหารอิตาเลียนแป้งๆเปิงๆใส่ค่ะ บ่ค่อยถนัดค่ะ เมนูแบบบานๆเฮาดีกว่าค่ะ แซ่บ อืม ประทับใจเส้นมะฮุ่ง กรอบคักค่ะ อืม แต่เผ็ดแล้วค่ะ อืม กินไปกระท้องห้องไป เอาเป็นว่าลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลี เผ็ดมีบักพุทราจีนพร้อมเนี่ย กินแก้เผ็ด อืม เสียงห้องห้อง ขนาดกินอยู่ท้องยังห้อง อืม พุทราจีนไก่กรอบครับมากมาก มากินค่ะรสอร่อยกว่าบาท พอกินไปว่ามันแสบเนาะ อืม โอเคค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอแน่ด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อืม